เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันที่ 11 มกราคม 2567 นะครับ ก็หลายท่านนะฮะก็ภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ ในช่วงเช้าก็เตรียมที่จะไปภารกิจกันนะครับ กับเรื่องราวประเด็นถือว่าเป็นประเด็นที่ได้มีการพูดถึงนะครับ วันนี้ท่านทนายทั้งสองไม่ว่าจะเป็นท่านทนายนงทนายนบนะครับ ท่านก็ได้ออกมาพูดนะครับถึงประเด็นในการริดรอนสิทธิเนี่ยก็ท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเกิดจากการกระทำนะ ในเรื่องของกฎหมายนะฮะก็ บ่งบอกได้ชัดเจนแล้วว่าเมื่อศาลยังตัดสินยังไม่ถึงที่สุดนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่จะ ออกมาตำหนิออกมาริดรอนสิทธิเสรีภาพนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีคำคำหนึ่งที่บอกว่า ยูทูบเบอร์ลุงป้านี่เป็นขยะนะครับ ซึ่งเป็นคำกล่าวหาที่เรียกว่าเหยียบย่ำนะครับ แล้วก็พูด ไม่ว่ากระทั่งการพูดในเรื่องของการ ถอนประกันหรือการเตรียมการหลบหนี ซึ่งเรื่องราวนี้เองนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าบางเรื่องเนี่ย มันก็จะมาวนมาสู่ในจุดเดิม อย่างเช่นการหลบหนีเนี่ยนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องประเด็นนี้นะการทำใบพาสปอร์ตต่างๆนะครับ แล้วก็มาเรื่องของการบวชนั่นเองนะซึ่งในการริดรอนสิทธิในประเด็นนี้นะครับในการบวชนะแล้วก็ ทางมุมมองของ ท่านทนายนะครับก็ได้ วิเคราะห์จาก ธรรมวินัยหรือกฎหมายรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนะที่สำคัญนี้ครับ
จะไม่ถูกนะเหมือนกับเราเห็นน้องเขาเนี่ยไป ดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาท ตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ย อันนั้นเนี่ยเราเห็นเราก็จะบอกว่าผิดเราก็ต้องรับผิดใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเกิดการกระทำเนี่ยทั้งนั้นที่ผู้ใหญ่หรือว่านักกฎหมายเขาก็ออกบอกมาว่า เมื่อศาลยังไม่ตัดสินยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยจะแสดงออกต่อบุคคลอื่นก็ชัดเจนว่ามันมีข้อกฎหมายแบบนี้แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นชนชั้นที่สามารถที่จะ ชี้นำสังคมเนี่ยคุณได้หยิบยกมันขึ้นมาหรือคุณได้มาตำหนิหรือว่าแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่สมควรนะใช่ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยมีการแสดงออกแล้วหนึ่ง ถ้าสังคมหรือว่าถ้า คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังไม่หยุดที่จะทำลายหรือริดรอนสิทธิเสรีภาพของลุงหรือแม้แต่กระทั่งของทนายนบเองในฐานะว่าเป็น YouTube ที่ว่าสนับสนุนหรือว่าเข้าข้างหรือว่าเราเป็นเพื่อนลุงเนี่ยคุณก็กำลังมา ทำร้ายเราด้วยทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นการละเมิดต่อกฎหมายอ่ะแต่คุณมาละเมิดต่อกฎหมายกับเราอ่ะ บอกว่า
อืม
YouTube ข้างลุงข้างป้านี่เป็นขยะ ของสังคม ตรงนี้เนี่ยคุณเอาสิทธิ์มาจากไหนมีสิทธิ์ที่จะมาพูดใช่ไหม
มาตัดสิน
มัน คุณกำลังจะทำผิดอ่ะชัดๆเลยแล้วทำไมสังคมไม่อายหรือไงนงก็ไม่เข้าใจไม่อายหรือไงถ้าเราทำผิดเนี่ยคุณก็แจ้งตำรวจมาจับเราเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราเป็น YouTube สายลุงป้าเนี่ยถ้าเราได้กระทำผิดไม่ว่าจะเป็นมาตราไหนข้อไหนคุณก็แจ้งมาแต่ทุกคนเขาก็ทำมาหากินเป็นสัมมาอาชีวะ อย่างคนที่อยู่ในจำปาดงเนี่ย กำลัง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปทำให้เขานี่แปดเปื้อนทั้งที่ตัวเขาเองก็ทำสัมมาอาชีวะใช่ไหมล่ะเขาจะเกาะกลุ่มกันทำเป็นอะไรเงี้ยเขาคบหาสมาคมกัน
อืม
แม้อะไรก็ตามสิทธิของบุคคลนี่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ที่จะไปไหนก็ได้ใช่ไหมมีสิทธิ์ที่จะเชื่อ เขาก็มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนแต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่ได้อายตอนนี้เนี่ยก็ยังโอวิพากษ์วิจารณ์พูดกันมาไม่มีมูลก็พูด
อืม
ใช่ไหม เรื่องแม้แต่เรื่องถูกถอนประกันหรือแม้แต่เรื่องจะไปหนีแล้วตอนนี้มาถึงเรื่องไปบวช ก็โอ้โห มีทนายบางคนนี่เตรียมรอเลยนะว่าเฮ้ยมึงจะทำอะไรก็ได้ทั้งที่ยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ยทนายนงกับทนายนพเนี่ยยังไปตรวจดูว่าเฮ้ย มันสามารถที่จะบวชได้ไหมอ่ะ ประเด็นหนึ่งเนาะ ทนายนงกับพี่นพก็เอาในเรื่องของ เอกสารเนี่ยมาดูจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ย
มัน
<coughs> คือมันยัง
ที่จริง มัน
มีข้อที่ว่า
คือมันมีข้อกังขานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ท่านไม่ได้ระบุชัดเจนขนาดนั้นเลยนะ
ก็คืออย่างนี้ถ้านงตีความแบบนี้ได้ไหมคือวิธีการตีความอยู่ในนี้เขาก็บอกเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยนะจะต้องมีเนี่ยมันจะเป็นคำหนึ่งที่ <coughs> ที่ จากบทความจากบทบัญญัติที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระภิกษุต้องปฏิบัติให้ชอบทั้งกฎหมายควบคู่ไป กันไป จะเลือกปฏิบัติให้ชอบแต่เพียงอย่างหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ ก็คือทั้งพระธรรมวินัยด้วยแล้วก็กฎหมายด้วยอย่างเงี้ยนะ
อ่า
คือพระสงฆ์เนี่ยท่านจะต้องก็คือว่าท่านจะต้องแต่ว่าเอกสารที่เราเอามาประกอบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ
ในมันจะเป็นลักษณะ
<coughs>
ของการมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ
ใช่ทำไมถึง
ซึ่งมันอย่างนี้นะ โดยความเห็นของผมเนาะ ผมดูจาก อ่า ทำพระวินัยกฎหมายสงฆ์เนาะในทำไอ้ตัวนี้มันก็ยังเป็นลักษณะไม่ระบุชัดเจนลงไปต้องใช้การตีความด้วยซ้ำ
อืม
แล้วทีนี้ถ้าทำพระวินัยนี่ก็ยังไม่ชัดเพราะว่าสิ่งที่ต้องชัดก็คือสิ่งที่ต้องผู้กระทำผิดแล้วก็ต้องโทษซึ่งจะไม่ขนาดเมื่อต้องโทษเสร็จแล้ว
ถึง
ในธรรมพระวินัยนี้ก็ยังมีใน คณะสงฆ์ของ เถรสมาคมนี่เพิ่นก็บอกว่าถ้าพ้นมาแล้วก็ยังสามารถบวชได้ซึ่งมันแค่ช่วงกับดำเนินการที่ต้องโทษแค่นั้นเองหรืออยู่ในระหว่างรับโทษแต่ตอนนี้ของ ลุงนี่ไม่รับโทษแต่กรณีที่พูดนี่เป็นกรณีเป็นพระสงฆ์แล้วนะครับผมไม่ได้มีบอกว่าต้องบวชต้องมีคุณสมบัติเพราะว่าการจะบวชต้องถือธรรมพระวินัยธรรมพระวินัยนี่แค่มีบุคลิกแค่ว่าเป็นโรคร้าย
อืม มีหนี้ก็ยังบวชไม่ได้เลยแต่น้องก็เห็นว่ามีหนี้กันก็บวชกันอยู่นะ
มีหนี้บวชไม่ได้ แล้วก็มันนั้นมันไม่มีอะไรที่เป็นข่าวแต่ทีนี้ถ้า
เพียงแต่ว่ามัน
คนที่บอกว่าสิ่งที่คุณพยายามทำนั่น สิ่งที่เขายังประกาศบอกว่าถ้าลุงบวชฉันจะไปตรวจสอบมันก็คัดค้านนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนกับ
จะไปคัดค้าน มันก็เป็นเรื่องเหนื่อยเหมือนกันนะ
มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังทำนั้นก็ยังไม่มีความแน่นอนว่าคัดค้านได้หรือไม่
อืมแต่ยังไม่รู้ก็อย่าก็พูดมาแล้ว
เพราะว่า ใช่คัดค้านได้หรือไม่ก็ไม่รู้เพราะว่าความชัดเจนในเรื่องพวกนี้
ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วเนี่ย
มันไม่มีระบุไว้ชัดเจนนะครับผม ถ้ามีชัดเจน
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีคือ ในมุมมองของเราอ่ะของทนายนงนะ คือ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ ด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนว่าเขาได้กระทำความผิดหรือเปล่ามันก็ต้อง เอามาใช้ด้วยนะ คือเมื่อไหร่ที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเราก็คือคนธรรมดา เข้าใจไหมนั่นแหละทำไมเขาถึงบอกว่าอะไรก็ตามที่ปฏิบัติต่อเขาแล้วทำให้เขาถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพตรงนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้ไงเหมือนสมัยก่อนที่ว่าลุงถูกกล่าวหาแต่ว่ามีคนเวลาลุงจะไปเดินแบบมีคนมาพูดแล้วคัดค้านแล้วนั่นนี่แล้วก็มีการก่อวอร์ดให้ไม่ยอมรับอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นมันจริงๆมันเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของเรานะแต่ว่า สิ่งที่คุณทำคุณคิดว่ามันทำถูกแล้วมันก็ไม่ถูกเพราะว่ากฎหมายรับรองคุ้มครองสิทธิ์เขาไว้แต่ทำไมลุงเขาถึงไม่ดึงดันก็เพราะว่าหนึ่งล่ะเขาไม่อยากไปเป็นประเด็นในสังคมไง ใช่ไหมถ้ามันมีคนมาพูดเนี่ย
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ย คนที่มาพูดแล้วมาลิดรอนสิทธิตรงนั้นเนี่ยก็คือการทำละเมิดกับให้กับลุงป้าเหมือนกันไง
อืม
ในส่วนนี้เหมือนกันการที่ว่าเราจะบวชเนี่ยหนึ่งสิ่ง ก็อย่างคุณใหม่ชาละวันเนี่ยเขาก็โพสต์มาสมัยก่อนเนี่ยคุณสรยุทธ์ก็เคยขออนุญาตที่จะบวชแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนงก็ไม่ทราบว่ามีคำพิพากษาแล้วมันถึงที่สุดหรือยัง แต่ว่า เขาก็คือว่าถ้าศาลอนุญาตให้บวชแล้วก็พระอุปัชฌาย์เนี่ยยอมที่จะบวชให้เนี่ยนงก็ว่ามันก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเอากฎหมายรัฐธรรมนูญมาว่ากันเลยก็ได้เพราะว่าทุกคนเนี่ย
อืม
ทุกคนให้ โดยปกติเขาก็จะบอกว่าบุคคลทุกคนเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ากระทำการโดยสุจริตใช่ไหม อันนี้ในคดีแพ่งนะ
อืม
แล้วในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองสิทธิ์ว่าเมื่อมันยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดสิ่งไหน ที่เราสามารถทำได้โดยที่ว่าไม่มีปัญหากับระเบียบหรือว่าไม่มีปัญหากับ อย่างเหมือนกับลุงอย่างเงี้ยถ้าลุงอยากจะ ในช่างเนี่ยถ้าในช่างอยากจะบวชใช่ไหม ก็จะต้องมีการเขียนคำร้องอยู่แล้วว่า จากห้วงระยะเวลาที่ไหนจากห้วงระยะเวลาวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ต้องการจะบวชที่วัดนี้นั่นนี่แล้วก็มันไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะมีการอุทธรณ์นะในช่วงนี้เนี่ยการอุทธรณ์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถทำเสร็จได้ภายใน2 เดือน3 เดือนนี่นงคิดว่าน่าจะต้องมีไม่น้อยกว่า3 เดือนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคำพิพากษาฉบับเต็มยังไม่ออกเลยอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคำพิพากษาออกมาแล้วก็ต้องมาทบทวนต้องมาเรียงคำอุทธรณ์ ระยะเวลานี้แหละมันจะว่างออกจากการที่จะต้องมีภาระหน้าที่ที่จะไปรายงานตัวต่อศาลเพราะว่าถ้าเวลาเขายื่นอุทธรณ์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพาจำเลยเนี่ยไปด้วยในการที่จะยื่นอุทธรณ์ใช่ไหมเพราะว่ามันมีกฎหมายแก้ไขใหม่ไง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยยื่นอุทธรณ์โดยที่ว่าเจ้าตัวไม่ต้องไปศาลก็ได้แต่ณเวลานี้ในกฎหมายเขาแก้ไข เพื่อที่จะปิดช่องว่างว่าบางคนเนี่ยต่อสู้คดีแต่เวลาจะเป็นโทษกับตัวเองก็หนีไปอย่างเงี้ยนะเหมือนกับมีคำพิพากษาคุณหนีไปพอผลของคำพิพากษาออกมาแล้ว
อืม
ก็จะให้ทนายเท่านั้นเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์ ก็เหมือนกับว่าเป็นการกระทำโดยไม่สุจริตเขาก็เลยแก้ไขกฎหมายมาไง
อืม
ว่าถ้าจะอุทธรณ์แล้วเนี่ยจะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลลงลายมือชื่อเองแล้วก็ มาปรากฏตัวใช่ไหมในส่วนของลุงมีภาระที่จะต้องทำตามสัญญาประกันอยู่แค่ว่าจะต้อง
อืม
ไปตามนัด ศาลนัดเนี่ย เมื่อศาลนัด เมื่อศาลได้มีการอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นอุทธรณ์เนี่ย ตอนที่เราจะไปส่งตัวก็คือวันที่เราจะไปยื่นอุทธรณ์ ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ ก่อนเขาก็มีกำหนดเหมือนกันว่าภายใน30วันมันก็ต้องมาใช่ไหมถึงเวลามาทนายเขาไปยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาเจ้าตัวก็ไม่จำเป็นต้องไปทนายทำก่อนวันมันก็จะเลื่อนไปใช่ไหม
อืม
เท่าที่เรานั่นน่ะ
ศาลอนุญาตก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการที่ว่าจะบวชน้องคิดว่าที่เราพูดกันมาเนี่ยมันเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วทีนี้ส่วนศาลเนี่ยถ้าท่านมองดูแล้วมันไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเนี่ยถ้าท่านอนุญาตแล้วเนี่ย มันก็ถ้าท่านอนุญาตเนี่ยเท่ากับว่าท่านก็ดูแล้วนะว่ามันสามารถทำได้ท่านถึงอนุญาตใช่ไหม
อืมเรื่องแต่
แล้ว บุคคลอื่นเนี่ย ยังจะไป
เดี๋ยวนะ
ยังจะไปก่อวอร์ดถ้ามีการก่อวอร์ดหรือไปกระทำการใดๆก็ตามทำใ
เดี๋ยวนะบอก
ห้ไม่สามารถดำเนินการได้นงก็ว่าก็สามารถที่จะดำเนินการ
เดี๋ยวนะ
ในคดีนี้ได้
เดี๋ยวนะมันมี FC บอกนะเราก็บอกว่า
บอกว่ายังไง
บอกมันจะมีข่าวว่าลุงบอกนั่นเป็นกรณีว่า คดีมันจบไปแล้วทีนี้มีบอกว่าในช่องช่างตั้ม
เสน สินรินทร์ สเตชัน